ไม่
อ่า มีการเซียมซีเกิดขึ้น
ถ้าโชคชะตาไม่ได้พาเราทั้งคู่มาเจอกันคิดว่าตัวเองจะทำอะไรกันอยู่
อุ้ย
ถ้าโชคชะตาไม่ได้ทำให้เราเจอกันคิดว่าตอนนี้ตัวเองทำอะไรอยู่หรอ
อืม ใช่
ก็คงอยู่บ้านหลังเดียวกันก็คือช่องสาม
เออ
นะคะ
โอ้ตกใจหมด
บ้านหมายถึง
ใจ ใจหายสิพัง
สังกัดเออหมายถึงไม
ใจหายสิพัง่
หมายถึงสังกัดเออ
ใช่ก็ยังคงอยู่บ้านหลังเดิมอะไร
ตึกเตย
ใช่ตึกเตยก็ยังคงแบบเออตั้งใจทำงานทั้งคู่เกือบแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวพี่ๆเขาตัดแค่เฉพาะเมื่อกี้อยู่แล้วเออ
ใช่ ก็ประมาณนั้นนะคะก็คงยังคงแบบ เจอกันจริงๆคือน้องออมก็เจอกันเรื่อยๆเนาะกับน้องออมอ่ะกับงานต่างๆของช่อง
แต่เราจะได้เจอกันแค่ปีละสองครั้งนะ แบบ อย่างต่ำอ่ะ
ใช่แต่ว่าทุกครั้งที่ได้เจออะหมายถึงว่าก็ได้เจอน้องออมจริงๆแบบได้เจอ
เออ
ใช่หมายถึงว่าอย่างเขาเรียกว่าอะไรอะกีฬาสีงานช่อง
อ่า อ่า
ใช่
ปีที่ปีก่อนปีก่อนใจซ่อนรักอะค่ะก็ได้เจอน้องออมซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่เซตเดียวกันหรอก
งานบอล
อืม
แต่ว่า คือมันเป็นความบังเอิญที่แบบเหมือนเดินเข้ามาก็เจอน้องออมแล้วน้องออมก็ friendly ด้วยความ friendly ของน้องออมก็พาเราแบบคือเราก็ไม่ค่อยมีเพื่อนอะนะ
อ่า
ตอนนั้นจำได้น้องพาพี่ไปกินข้าวแม่อะแม่
เออ ใช่ ใช่ก็แบบเออเหมือนพาแบบไปนั่งด้วยกันกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วแบบพอเขาเรียกไปซ้อมอ่ะก็ต้องแยกห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่
พี่หลิงไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ได้เจอกันเรื่อยๆใช่
อื มอ่าก็อาจจะได้เจอกันบ้างแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี
ใช่แบบผ่านๆใช่
ใช่ใช่ใช่
้เออ
มีอะไร